สวัสดีค่ะพี่น้องข้าพเจ้านางสาวชลดาเสยขาข้าวนะคะตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะในคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์สาขาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะตอนนี้รับใช้พระเจ้าอยู่ในกลุ่มสถาบันนะคะก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องของการเรียนนะคะ ข้าพเจ้าได้ศึกษาในสาขาวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวซึ่งเป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจนะคะซึ่งจะต้องเรียนเกี่ยวกับทางด้านการคำนวณนะคะแล้วก็การบริหารซึ่งไม่ใช่แนวที่ถนัดของข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าก็ระหว่างที่เรียนข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าคือข้าพเจ้าเนี่ย ไม่ได้เก่งทางด้านของเรื่องของการคำนวณเพราะข้าพเจ้าเนี่ยจบทางด้านสายของภาษามาแล้วก็ข้าพเจ้าก็พยายามอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็อ่านหนังสืออย่างเต็มที่ตอนแรกในเทอมที่1นั้นข้าพเจ้าก็ทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็เนื่องจากว่ามีวิชาที่ค่อนข้างง่ายอยู่ด้วยข้าพเจ้าก็เลยได้เกรดในเฉลี่ยใน 3.60 และพอเทอมที่2นั้นก็มีตัววิชาที่ยากเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหลายๆตัวแล้วก็ไม่ได้มีวิชาที่ง่ายมากขึ้นข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็พึ่งพาพระเจ้ามากยิ่งกว่าเดิมก็ รวมทั้งถึงการอ่านหนังสือก็เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ ข้าพเจ้าก็ได้รู้ผลในตอนของกลางภาคของในเทอมปลาย ข้าพเจ้าก็มีใจที่หวั่นมากว่ามันจะเกรดมาเจาะมาเท่าเดิมหรือไม่อะไรเงี้ยเพราะว่าข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้ได้เกรดอย่างน้อยก็ขอให้ได้เกรดเท่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็ ปรากฏว่าตอนภาคปลายข้าพเจ้าก็ทำให้ดีมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอเกรดออกมา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เกรด 3.61 ค่ะในวันไหว้ครูที่ผ่านมานะคะในวันที่ 21 สิงหาคมข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสได้รับเลือกนะคะในการได้ไปรับเหรียญเรียนดีซึ่งข้าพเจ้าเองก็ไม่คิดว่าข้าพเจ้าจะได้นะคะก็เป็นเรื่องที่ขอบคุณพระเจ้ามากๆนะคะที่ได้รับเหรียญเรียนดีจากเหล่าอาจารย์ของคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรท่านนะคะให้ท่านนั้นได้มีการเรียนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้พี่น้องได้วางใจในพระเจ้านะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานนะคะให้พึ่งพาพระเจ้าในการทำสิ่งต่างๆนะคะแล้วพระเจ้าก็จะอวยพรท่านค่ะขอบคุณค่ะ